สวัสดีครับพบกับผมจ้องพายส่งเสด็จนะครับ
ได้
วันนี้ก็หัดน้องส่งเสด็จขึ้นรถนะครับ
เสียงเสียงเพราะมาก
รถปิกอัพนะครับ อันนี้
ไปเลย
ไปเลยก๊อฟ
คุณเจนะครับ คุณเจมาถ่ายคลิป
ไปเลย
แล้วก็
ไปเลยก๊อฟเขาบ่ฮู้โตดอกเขากำลังนั่งคิมอยู่
ขี่ให้แล้วนะครับ
ไปแล้วนะคะรถออกแล้ว
เออจื้อไว้เออเก่ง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 บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออ
ขี่รถเล่นครับขี่รถเล่นเออ
เออ
อันนี้มัดไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลุดออกมาอาจจะกระโดดลงรถก็ได้
เออจำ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  เอาเอา
เออเออมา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 หันหน้ามาผีแล้วมามา
งานช้าง
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานสร้างไปหาผู้สาวสุรินทร์
เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานช้างนะครับ กับน้องทองคูณนะครับ อัดไปเลยครับสองตัวเน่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 
เอา
บอแมนเด้นะบอแมนแนวเด้นี่
เอา
เจ้าของก็กินยานะป่วยนะ
เอาเนี่ย
เราก็จะพาไป
จะดินเนี่ย
รอบๆวัดก่อนนะคะให้น้องเขายังไม่รู้สึกมาก
นี่ก็ฝึกขึ้นรถนะครับวันแรก
เอาเอา
เออ
เอา
ถอยบอเป็นหยังบอเป็นหยัง
กระพึกเนี่ยเลยทำไมเอาละ แล้วขอไม่เอา เอาละ
อืม
เอา
ถอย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 บ่มีหยังเล่นดอกเร็ว
เอา
เออ
เอานี่ฮะ เอา
เออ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 
เออ
เออ ดื้อออกดื้อเขาอยู่นี่แหละ
เอาเอาเนี่ย
เออ เออ บ่ไปหยังบ่ไปหยังดอก
เออจำ เอาละ เออไปวัดสลือพนน่ะก็จะมันอย่างนั้นไปไงเดี๋ยวมันทางมันเนี่ยมันบ่โยก
เออ
ทางมันน่ะมันโยกมันยาน ก็ต้องขี่แห้งไปแล้วดอก อ่า
เออ
เออ
เก่ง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 
เอาละ เอาเอา เอา เอาละ
เราคอมันยาวโห
เออแมนมันล็อกคอมันยาวนะ
มันเลยดิ่งไหนอ๋อเขาไปอีก
มันได้ อ๋ออ๋อ
เออบ่เป็นหยังดอกเออ
เอาละ เอาละ เออ เอา
รู้ใจห้าสิได้ลองขาหลังมันไป
เพราะมันเราเรามันยากครับ
ทุ่งนาเขียวขจีนะทุ่งนา
เราก็มัน หน่อย เออ เอา
ฝากช่องพายทองคูณด้วยนะคะ
อืม
ฝากช่องพายทองคูณนะคะ
เอา เอา
เออ เอ
เอา
อเออเอออย่ากระโดด
เอา
เฮ้ยเออ
อ๋อ
บอดินยาดิน
อ๋อ
เด็กดื้อ บักขี้ดื้อยาดิน
ต้องกินเหล้าเลยอ๋อ
บอกกินกล้วยแล้วครับช่วงนี้ ดิน
อ่าเอ๊ะเอา
พ่อสิกินก็กินพ่อสิบ่กินก็บ่กิน เก็บเอาหน่อยเก็บเอา
เออนี่มันเนี่ยนี่เนี่ยเป็นรอยเป็นรอยอยากเก็บ
มันบอกกินไหน
เอ๊ะ
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กินกินดอก
ว่าว่าไป อ๋อ เอ๊ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เป็นหยังเยอะลูกพี่
อ๋อ อีไปนั่งก่อน อ๋อเออ เออจับ
เย้ <laughs> ยกล้อยกล้อ
อ้าว
ถอย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ออกว่าไหนดิออกว่าไหนดิ
อ้าว
มันติดมันติดเปล่าขามันอ่ะ อันนั้นมันติดอ่ะอันโซยูมัน
อ๋อ จับออกมาแล้ว มันยาวผม
เออโตขามันก็ยาว
จะให้ไปกอบจอยก็ได้ยี่ห้อจุด
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอด
อ๋อ
สาลา เย้ดินนี่ยังเยอะ
อ๋อ อ๋อ เอออ๋อ อ๋อ อ๋อนี่จับไปนี่ก่อนเอาไปเอามันมาอ๋อ
ครับตอนนี้ก็ได้มาถึงวัดแล้วนะมามา
จับไปก่อนเดี๋ยวเอา ไปเอากล้วยมาใหม่
เดี๋ยว บาลีไปเอากล้วยมาก่อน พี่ควายก็เอากล้วยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่สตาร์ทรถนะครับกลับมาถึงวัดแล้ว
เออจำ
บ่ไปอาบน้ำดิเบา
ไปเอา
นี่เขา
เอาเสียเอามาเนี่ย
ไหน
เสียผมไหมเสียที่ไหน
ไปไปอาบน้ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยขอยางเร็ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
โอ้ย
โอ้ยมา มามา โอ้ยพี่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 
เดินทียุบครับ
เอ
อือ
อ
ยกล้อยกล้อ
โอ้ยบ่ได้ทุกคนเขามาถึงไปทุกคนบ่ได้ขึ้นก่อนเลย เด็กวัดประเดิมก่อน
คือไม่ดอกจม
เด็กวัดไปยังนะ มามาไปเอาน้ำมาเยอะเยอะเยอะมา เยอะเยอะมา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  มามาเยอะ
เดี๋ยวก่อน
เยอะมา
อีกอีกสี่นาที เออกินกิน
มันอาบน้ำไปไปทาย
มานี่มามาอือแลแลน เสือกไว้นั่นน่ะ มาพี่เร็ว
เยอะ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 
มาพี่เร็วมา
มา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 เนี่ย
มาเร็วมาเร็วมามามา ทะลุปลาหยา
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกินอาบน้ำก่อนมามานี่มา มา
มาอาบน้ำวะเร็วมามา
มาเดี๋ยวกินหรอก อาบน้ำก่อน
มามาเบนมามาหยาเขาหน่อย
มาเอาซื้อให้
มามามาเบนมาหมุนมา มาเดี๋ยวมามา โอ้ย โอ้ยโอ้ยเปียกมองเขาเนี่ยนะ
หมุนเริ่มหมุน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 
มาหมุน
เอานิ่ง
เอาเอาเอา
เอา
โอ้ย ฮะก็ชอบอยากไปหามองเขา
กินดินดิ พอละสมันละเอาสนั่นพอละสมันละพอแล้ว หนาว หนาวครับหนาว
มาเลยมามา
ปล่อยไปหันละปล่อยปล่อยเลย
เดี๋ยวกิน
อืมแม่น ก็เคยกินดินอยู่หัน ปล่อยไปหันละเดี๋ยวเอามัดเองดอกปล่อยหลุด ไป เอาบ่ล่างอยู่นี่ก่อนบอกกอบ
พี่บ๊อบ ถอยมาแล้วพี่บ๊อบกันไหน ไปเดี๋ยวแป๊บนึง สี่นาที
เอา เอาเข้าห้องน้ำก่อน
ไปแล้ว อันไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พอตอนนี้ครับ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม